สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วก็มาการถ่ายคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่มีรถที่แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชมรถคันนี้ ก่อนที่ผมจะส่งมอบรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นไหน โปรอะไรนะครับ แล้วใช้เงินของรถเริ่มต้นเท่าไหร่ ไม่ค้ำเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยววันนี้พาเดินชมรถคันนี้ฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ วันนี้รีวิวรถคันนี้นะครับ นี่ครับที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ครับ กับรถคันที่จอดอยู่ตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ขายดีมากนะครับ ผมบอกได้เลยฮะ ตอนนี้รถอีซูซุไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปหรือรุ่นสี่ประตูค่อนข้างขายดีนะครับ อย่างคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA สีขาวนะครับ ตอนนี้ก็มีคิวเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างคันนี้ก็คือลูกค้าแต่งเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ และก็โปรคันนี้นะครับ อย่างคันนี้ LDA สีขาวคันนี้โปรที่ได้นะฮะ โปรนี้ก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ โปรล้อ เอ็น ไฟว์ ก็คือเป็นรถ เป็นล้อ โทษที เป็นล้อนะครับ ล้อที่ฮิตมากนะตอนนี้ครับ อย่างโปรที่ผมนำเสนอในช่องก็ค่อนข้างจะให้การตอบรับค่อนข้างดีสำหรับลูกค้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามมานะครับ ว่าล้อ เอ็น ไฟว์ ที่ผมให้เป็นล้อแท้ไหม แท้นะครับ ล้อแท้มีงานรับประกันให้นะครับ อย่างโปรล้อ เอ็น ไฟว์ สิ่งที่จะได้รับนะครับ เริ่มต้นด้วยตรงนี้เลยดีกว่าครับ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ นี่โช้คอัพฝากระโปรงหน้าก็มีลูกค้ามี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเยอะว่าออกรถไปแล้วสามารถซื้อได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าที่อื่นมีให้หรือเปล่า แต่ที่ผมก็คือมีให้นะครับ ถ้าลูกค้าจะสั่งซื้อ ก็ต้องสั่งซื้อที่ที่ศูนย์ที่ผมนะฮะตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเงื่อนไขตรงนี้ไม่มีเพิ่มเงินนะฮะ จบตามโปร โปร เอ็น ไฟว์ ผมมีติดตั้งตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะอยู่ที่ความชอบนะครับ อย่างคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพกระบอกสีแดงให้นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้จริงๆ ปิดสวยนะฮะ ส่วนล้อก็คือเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี ตัดให้ตามโปรอยู่แล้วนะครับ เอ็น ไฟว์ เอส อี คันนี้ หรือโปรที่ เอ็น ไฟว์ ให้นะครับ ก็คือขนาดความกว้างข้างหน้าคือ เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ซีรีส์ยางที่จัดตามโปรก็คือ สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า แล้วก็ขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้เลยนะครับคันนี้ก็คือกดหน้าลงมา สอง นิ้วนี่ฮะ ส่วนล้อหลัง ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์ สองเจ็ดห้ สี่สิบ นะครับ แต่ล้อหลังความกว้างจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะครับ นี่คือทรงของรถคันนี้นะฮะ หน้า สอง นิ้ว หลัง สาม นิ้ว ความ balance ก็อยู่ประมาณนี้ฮะ น่าจะอาจจะมีทิ่ม อ่า หน้าทิ่มนิดนึงนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าอยากได้หน้าเชิดก็กดหน้าลงมาแค่นิ้วครึ่ง รายละเอียดตรงนี้ก็คือก่อนที่จะทำรถก็มา ปรึกษาหารือกันก่อนได้นะครับ ว่ารายละเอียดตรงนี้ทำยังไงถึงจะสวยหรือทำยังไงถึงจะถูกใจนะครับ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ ส่วน ฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มฟ้าใสนะครับ ฟิล์มแบบนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ ล้อโปรล้อ เอ็น ไฟว์ ก็คือได้ฟิล์มแบบนี้นะฮะถ้าลูกค้าชอบนะครับ ส่วนด้านใน อุปกรณ์ที่จะได้ตามโปรนี้ก็คือมีวัด boost ให้หนึ่งตัว ตรงนี้ครับ นี่ก็คือวัด boost ก็คือใช้ลมดูดนะครับ วัด boost จากตัวเทอร์โบเวลาเรากดคันเร่งนะครับ ก็สามารถวัด boost ได้ตรงนี้นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่จัดให้ตามโปรล้อ เอ็น ไฟว์ ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับนี่ ส่วน ด้านท้าย ด้านท้ายก็มีติดตั้งค้ำหลบป้ายนะครับ ค้ำหลบป้ายอยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ใส่เป็นกันชนเดิมติดรถได้เลยนะฮะเพราะว่ารุ่น แอล ดี เอ มีกันชนติดรถให้อยู่แล้วนะครับ รวมถึง ท่อซิ่ง ท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ บางคนชอบออกหน้าเพลา บางคนชอบออกท้ายแบบนี้ หรือบางคนชอบท่อเดิม ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันฮะอยู่ที่ความชอบนะครับ แต่ทุก ท่อไม่ว่าจะหน้าเพลาออกท้ายหรือรถท่อเดิมก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรล้อ เอ็น ไฟว์ อยู่แล้วนะครับ และสิ่งที่ลูกค้าถามว่าล้อ เอ็น ไฟว์ ใส่แล้วเป็น แบบไหนล้นเยอะไหมนี่ครับ ก็ตามนี้เลย ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับล้อหลัง ล้นครับ เอ็น ไฟว์ ยังไงก็ล้นครับ ถ้าไม่ล้นต้องเป็นล้ออื่นนะครับตรงนี้ครับแต่อยู่ที่ความชอบนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือผมแจ้งให้ทราบนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งมุมอีกหนึ่งมิตินะครับ ของรถ ก็สามร้อยหกสิบองศาผมพาเดินชมเลยฮะว่ารถ ที่ใส่ล้อ เอ็น ไฟว์ แบบนี้ จะสวยงดงามขนาดไหนนะฮะเนี่ยครับ สำหรับ โปรโมชั่นนะครับ ล้อ เอ็น ไฟว์ แบบนี้นะครับ กับรุ่นแคปเตี้ย เกรด แอล ดี เอ แบบนี้ ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่าน ก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีค่ามัดจำป้ายแดงที่มัดจำเพิ่มนะครับ วันออกรถ อีก สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็ จ่ายแค่ สองหมื่นเก้าพัน มัดจำป้ายแดง สามพัน บาท รับรถเอาเอาออกไปขับได้แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าจะไม่ค้ำไม่ค้ำเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า จัดไฟแนนซ์ผ่าน แบบไม่ค้ำก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่การที่ไม่ค้ำขอดูรายละเอียดดูเอกสารดูคุณสมบัติของลูกค้าก่อนนะครับว่า รายละเอียดของลูกค้าพอที่จะทำให้ ซื้อคนเดียวไม่ค้ำได้ไหมตรงนี้ต้องเอารายละเอียดมาคุยกันนะครับ ตรงนี้ ก่อนที่จะทำเรื่องนะครับพอทำเรื่องเสร็จไฟแนนซ์ผ่านก็ทำเรื่องจองเข้ามาแล้วก็ขึ้นขอคิวขอรถนะครับตรงนี้สำหรับลูกค้าที่ กำลังจะทำเรื่องนะครับแล้วถามผมมาว่าจะได้รถก่อนสงกรานต์ไหม อยู่ที่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าทำเรื่องเร็ว ก็จะได้รถเร็วนะครับตรงนี้แต่ถ้า ยังไม่ทำเรื่อง ก็ยังไม่ได้รถนะครับตอนนี้ถ้า เดือนมีนาคุณไม่ทำเรื่อง ยังไม่จบไฟแนนซ์ไม่ผ่านยังไม่ทำเรื่องจองเข้ามาผมบอกได้เลยครับยังไงก็ไม่ทันนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอย support คอยบริการให้อยู่แล้วนะครับ ขอให้ลูกค้ามั่นใจว่าลูกค้าอยากทำเรื่องจริงๆนะครับทักเข้ามาหาผมได้ฮะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียด ข้อมูลต่างๆไปให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอย support บริการให้ทั้งประเทศนะครับตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ bye bye ครับผมมารีวิวรถคันนี้ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็คอยติดตามชมแล้วกันว่า รถคันนี้เป็นรถของใครนะครับลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนยังไงก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ครับ bye bye ครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากด้วยนะครับกดกระดิ่งรอได้เลยนะฮะคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมวันนี้สวัสดีครับ